อโทริเอะข้าวผัดกับข้าวหน้าหมูทอดได้แล้ว ยินดีต้อนรับสู่ร้านอาหารผู้ถูกขับไล่ สมาชิกปีกสีเงินกองกำลังที่มีสมาชิกเพียง10 คนแต่หนึ่งคนมีพลังรบทัดเทียมกับระดับกองพัน คนที่มีเลเวลทะลุ80มีเพียงไม่กี่คนส่วนสมาชิกคนอื่นจะอยู่ในระดับคนธรรมดาและเลเวลจะตันแถวๆ60ถึงอย่างนั้นสมาชิกทุกคนก็มีความสามารถระดับอาวุธทำลายล้างเดินได้เลยทีเดียว แต่ไม่กี่เดือนก่อน
เดนิส
ผมถูกกองกำลังปีกสีเงินที่ว่า
แกน่ะ ถูกไล่ออก
ว่าไงนะ ไล่ออกซะเงิน
quest ที่ล้มเหลวเมื่อคราวก่อนเป็นความผิดของแก ถ้าแกไม่ปล่อยเสียงเพี้ยงความกลัวออกไปแล้วก็ มังกรถ้ำก็คงไม่หนีการกำจัดมันคงจบลงได้ด้วยดี
คนที่บอกให้ปล่อยออกไปคือนายนะ คนที่เสนอขึ้นมาก็นายด้วย
ฉันไม่ได้พูดแบบนั้นสักหน่อย อย่ามายกความผิดให้ฉันสิ
โยนความผิดเหรอ อยากจะหัวเราะให้ฟันหลุดเลยจริงๆ quest นั้นคือ quest สังหารมังกรถ้ำซึ่งเป็น monster ที่หายากจากนั้นเก็บกู้ item กลับมา แต่ตัวที่เจอดันแกร่งผิดปกติและคาดว่าไม่สามารถสังหารมันได้แน่ๆเฮ้ยวีโก้คือเป็นแบบนี้ต่อไป
ปล่อยเสียงเพียงความกลัวออกไปซะ
พอปล่อยเสกเพรียดแห่งความกลัวซึ่งเป็น skill ข่มขู่ออกไปมังกรถ้ำที่เกิดกลัวขึ้นมาก็หนีไปส่งผลให้ quest ที่รับมาล้มเหลว แต่ถ้าตอนนั้นไม่ทำคงมีคนตายจริงๆแน่ ถึงจะเป็นการตัดสินใจที่ดูแปลกๆไปหน่อยก็เถอะ
พวกเราคือกิลด์ที่แข็งแกร่งที่สุดปีกสีเงินเชียวนะ จะปล่อยให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นได้ยังไงเล่า อะหรือว่าบางที นายจะเป็น spy ที่ลอบเข้ามาเพื่อทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียง spy จากปาร์ตี้คู่แข่งใช่ไหมล่ะ
อย่างนี้นี่เอง ติดกับเข้าจุดได้สินะ ดูเหมือนจะไม่มีใครเข้าข้างฉันแล้ว ความคิดเห็นเป็นเอกฉันท์สินะ
ถูกต้อง คนที่เป็นแค่พ่อครัวอย่างนาย ไม่เหมาะกับการเป็นกองกำลังปีกสีเงินของเราหรอกนะ
เป็นพ่อครัวแล้วมันผิดตรงไหนกัน
ผิดสิ เดิมทีพวกเรากองกำลังปีกสีเงินควรจะมีแค่นักดาบขั้นสูงหรือไม่ก็จอมเวทสูงสุด และฉันเป็นผู้บัญชาการตั้งหาก ถึงแกจะมีเลเวล 99 เหมือนฉัน แต่ก็เป็นแค่พ่อครัวกากาเท่านั้นละไม่ใช่ที่สำหรับคนอย่างแกจะมาเสนอหน้าหรอกนะ
ได้ทีเอาใหญ่เลยนะ ถ้าพูดขนาดนั้นฉันก็ไม่มีอะไรจะคุยกับแกอีก ไม่สนแล้วอยากทำอะไรก็เชิญ
เดี๋ยวสิเดนิส หมายความว่ายังไงนะ
เคที่
ระหว่างที่ฉันไม่อยู่เกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ๆถึงโดนไล่ออกล่ะ ถ้าไม่มีนายคอยซับปาร์ตี้ แล้วใครจะคอยปรุงยาไหนจะแปรธาตุอีก แล้วหน้าที่พ่อครัวล่ะ แล้วข้าวเย็นวันนี้อีก
เรื่องนั้นก็มีตั้งหลายคนที่ใช้ skill แบบนี้ได้ไม่ใช่หรือไง ส่วนข้าวเย็นก็ไปซื้ออาหารตามสั่งเอาซิ ปีกสีเงิน คือปาร์ตี้แนวหน้าที่รับแต่งงานยากๆโดยมีนักดาบสองคนคือ ดาบคามแห่งการทำลายล้างวีโก้ และดาบเลือดไวแสงเคที่ ซึ่งเป็นหน้าเป็นตาเป็นส่วนสำคัญในปาร์ตี้นี้มั่นคงด้วย เคลียร์ dungeon ด้วยพลังที่เหนือกว่าอย่างท่วมท้น นั่นแหละคือสไตล์ของกองกำลังปีกสีเงิน
คนอื่นนอกจากนายมี skill ก็จริง แต่ไม่อยู่ในระดับที่ได้ความเลยสักคน ขนาดวีก็ยังเคยพูดแบบนั้นเลย
เดี๋ยวก็คงหาทางกันเองได้ละมั้ง
หาทางได้อะไรกันยะ เพราะมีนายเข้ากิลมาถึงได้เคลียร์ dungeon ยากๆจนได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกยังไงล่ะ เฮ้ย ถ้าไม่มีนายพวกเราจบเห็นนะ ทั้งแนวหน้าแนวหลังจำเป็นต้องมีนายคอย support ไม่ใช่หรือไง ขืนเป็นแบบนี้พวกเราทุกคนได้ลงไปคุยกับรากมะม่วงแน่ นี่ กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะยะ เดี๋ยวฉันจะหาทางช่วยนายเอง อย่าไปนะ
ก็รู้สึกขอบคุณอยู่หรอกนะที่คิดจะช่วยเด้อ
อย่างน้อย ตอนนี้ก็ช่วยทำข้าวเย็นหน่อยเถอะ
ประเด็นสำคัญคือตรงนั้นนะล่ะ
แล้วก็ช่วยทำเผื่อไว้หลายๆมือด้วย
ไม่มีอย่างอื่นในหัวแล้วจากเรื่องแตกแล้วเหรอเนี่ย ได้เวลาแล้วฉันต้องไปก่อนนะ
เดนิส ไม่คิดจะกลับมาแล้วจริงๆเหรอ หวา status อะไรเนี่ย นายเป็นพ่อครัวจริงเหรอ ปรุงยากับแปรธาตุระดับสูงมาก ไหนจะ skill ใช้ของมีคมระดับตำนานอีก นายไม่ใช่นักฆ่าแน่นะ
แค่หั่นผักปลาตั้งแต่เช้ายันเย็นมันก็ได้มาเองนั่นแหละ
จริงด้วย <laughs> มีแต่อะไรก็ไม่รู้เกี่ยวกับอาหารทั้งนั้นเลย นายเป็นพวกบ้าทำอาหารใช่ไหมเนี่ย แถมมีฉายาข้าวผัดในตำนานอีก หามากเลยอะค่ะ <laughs>
เราฉันเล่นเหรอจะใช้กอดบิกินี่ชอบโชว์
ใช่สิ <laughs> จะมีอะไรฮาไปกว่าข้าวผัดในตำนานอีกหรือไงอะ <laughs>
อย่าขยี้เรื่องนั้นได้ไหม ด้วยเหตุนี้ผมจึงถูกเคที่ที่ถูกชะตาด้วยลากเข้าปาร์ตี้จนได้ ตั้งแต่ตอนนั้นมาผมกับเคที่ก็ซี้กัน ชนิดที่คุยกันได้ทุกเรื่อง แต่การตัดสินใจของวีโก้ครั้งนี้คงไม่ถูกใจยายนี่เข้าละมั้ง
จากนี้ไป นายจะทำยังไงต่อ
ทำอาหารไง ไปอยู่แถวบ้านนอกแล้วเปิดร้านอาหารของตัวเองสักร้านหนึ่ง
ไม่ใช่อย่างนั้น ฉันเป็นคนเจอนายนะ ทั้งที่เดนิสเป็นของฉันแท้ๆ
โทษทีนะ ฉันรู้สึกขอบคุณเธอจริงๆ จากนี้ไปเวลาที่อยู่ศูนย์บัญชาการก็ใส่ชุดให้มันเรียบร้อยกว่านี้ด้วยล่ะ <laughs>
หา มันใช่เวลามาพูดเรื่องแบบนั้น
สุดท้ายฉันก็ไม่ใช่นักผจญภัย แต่เป็นพ่อครัวนะ ดูแลตัวเองดีๆล่ะ เคที่
กลับมาเดี๋ยวนี้นะ นี่เป็นคำสั่งของรองหัวหน้า เดนิส
เท่านี้ก็จากกันจริงๆสักที โอ้
ขอโทษค่ะ ทำไงดี คุณแม่อุตส่าห์ซื้อให้แท้ๆ
ให้ตายสิ ถ้าเป็นของสำคัญแล้วก็ฮึบ อย่าปล่อยให้หลุดมือง่ายๆสิ
ว้าว พี่ชายสุดยอดไปเลย
เอานี่ อย่าปล่อยให้หลุดมืออีกล่ะ ถ้าเป็นของสำคัญแล้วก็ อย่าปล่อยให้หลุดมือง่ายๆเหรอ ถูกหักหลังและโยนความผิดให้ จบสรุปด้วยการเป็น spy และแทรกซึมเข้ามา เลเวลก็ไม่ขยับอีกเลยหลังจากถึง 99 จบชีวิตได้เหยสุดๆเลยฮะ แต่จิตตกไปก็ไม่ได้อะไร ปล่อยให้ชีวิตนักผจญภัยจบไปแบบนั้นแหละ ถูกไล่ออกแบบนี้อาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นมั้ง เพราะชีวิตต่อจากนี้ในฐานะพ่อครัวของฉัน มันเพิ่งเริ่มต่างหากล่ะ
เอาละ
ทำแผนที่วางไว้ให้เป็นรูปเป็นร่างดีกว่า สุดยอด ไม่มีน้ำแข็งเลยแท้ๆเย็นได้ไงเนี่ย เย็นเจี๊ยบเลย
นี่คือ magic item ice block ไงล่ะ ถ้าจะเปิดร้านอาหารแล้วก็ควรมีติดไว้เลยนะ <laughs>
งั้นเอาไอ้ เดี๋ยวดิ คู่มือเปิดร้านอาหารคนที่ถูกขับไล่ฉบับที่4ค่าใช้จ่ายตรงนี้จำเป็นจริงๆเหรอ ถ้าเพิ่งเปิดร้านควรที่จะเก็บเงินเอาไว้ลงทุนตอนเริ่มให้มากที่สุดไม่ใช่หรือไง คิดอีกทีไม่เอาดีกว่า
แน่ใจนะ
ก็ฉันใช้เวทแช่แข็งได้นี่หว่า จากนั้นก็เจรจาซื้อขายกับพ่อค้าขายส่ง วางแผนซื้อเครื่องเรือน หาซื้อบ้านป่าพร้อมรีโนเวท ผมทำตามคู่มือที่เขียนขึ้นมาจนแผนดำเนินการไปอย่างราบรื่น ชักสนุกขึ้นมาแล้วฮะ จากนี้ฝันที่เคยวาดเอาไว้คงใหญ่กว่าตอนนี้แง่ซะ จึงเริ่มได้ใจมากขึ้นไปอีก คู่มือปฏิบัติการสร้างร้านอาหารนักผจญภัยที่ถูกขับไล่ คงมีถึงเล่ม17แน่นอนชัวร์ ที่เหลือก็หาพนักงานช่วยเสิร์ฟอีกสักคน อะไรเนะ
อ้าวเรียกเข้ามาเรียกเข้ามาวันนี้เรามีของดีคุณภาพสูงเข้ามาด้วยนะครับนั่นคือสาวน้อยคนนี้ครับท่านเดิมทีเป็นลูกขุนนางใหญ่มาก่อนแต่เพราะพ่อแม่ต่อสู้ชิงอำนาจพ่ายแพ้เธอจึงถูกขับไล่จนในที่สุดก็มาถึงที่นี่ดูท่ายืนนั่นสิช่างดูสง่างามสมราคาคุยใช่ไหมล่ะ
ลูกขุนนางตระกูลล่มละ
จริงหรือเนี่ย
ขาทาสเหรอ กลางเมืองแท้ๆแต่ขายอันเนคเรอขนาดนี้เลยเชียว
แต่เท่าที่ดูก็ใช้ได้อยู่นะ
ลองให้ไปทำงานในซ่องน่าจะทำกำไรได้ไม่น้อยละมั้งเนี่ย
อยากจะช่วยก็จริง แต่ช่วยไม่ได้หรอก ตราบใดที่ยังมีชีวิตก็ต้องเจอเรื่องไม่ถูกใจบนโลกนี้มากมาย จะมีแรงแค่ไหนก็ช่วยทั้งหมดไม่ได้ ในตาว่างเปล่าไร้ความรู้สึกแบบนั้น ทำเอานึกถึง สายตาของฉันสมัยก่อนเลย
ของดีขนาดนี้ไม่มีมาบ่อยหรอกนะครับทุกท่าน
ฉันให้30 เหรียญ
ของฉัน50 55ไป60เว้ย
ฉันให้100เอาจนได้แฮะ
พี่ชายคนนั้นให้100มีใครให้มากกว่านี้ไหม งั้นให้พี่ชายคนนั้น
เดี๋ยวก่อนเฮียให้150นะจ๊ะ
ไอพ่อค้าตอนนั้นนะเหรอ
เป็นเด็กสาวที่แจ่มแมวจริงๆ กลับไปบ้านจะดูแลอย่างดีเลยล่ะ
ไอ้อ้วนฟุ้งฟิงมันคิดจะทำอะไรของมันเนี่ย เดี๋ยวช้าก่อนถึงจะพูดแบบนั้นมันอาจจะดูแลดีจริงๆก็ได้
ว้าพอโลโบกามันเอาวะเจอโรคจิตแบบนั้นจบเฮแงซะ
เอาจริงดิมันเป็นโรคจิตที่มีชื่อเสียงในละแวกนี้หรอกเหรอ200ฉันให้200เลย
เฮียเป300
350
งั้นเฮียสู้400
450เว้ย แปลกฮะไงเงินที่ใช้เปิดร้านถึงล่อยหลอไม่เหลือสักกระแดงเดียวเลยวะ
ทำไมถึงซื้อฉันน่ะหรอคะ
ก็ไม่ยังไงหรอกแค่เห็นเธอแล้วนึกถึงตัวเองในสมัยก่อนขึ้นมาน่ะ ว่าแต่เธอมีชื่อไหมแต่ให้เรียกเธอว่าอะไรดี
เรียกทาสก็ได้ค่ะ
ไม่ใช่แบบนั้นไม่มีชื่อเลยเหรอ
ถ้าชื่อจำเป็นจริงๆแล้วก็เรียกอาโทริเอะก็ได้ค่ะ
เข้าใจแล้วโทริเอะส่วนฉันเครดิสฝากตัวด้วยล่ะ
ท่านเดนิส
มันน่าอายนะเรียกย่อเถอะ
ท่าน
ไหมเครดิตถึงหายไปแทนล่ะ
จากนี้อาโทริเอะจะอยู่ยังไง
ก็ไม่ยังไงหรอกที่ชั้นสองชอบตรงไหนก็อยู่เลยหรือถ้าไม่ชอบก็จะออกไปข้างนอกก็ได้นะ งั้นรอเดี๋ยวนะ เอากินได้เลย ถึงจะเป็นแค่ข้าวผัดพื้นๆแต่ก็อร่อยไม่เบานะ มีเนื้ออะไรก็จะยัดเข้าไปรับรองอร่อยเหาะ ไม่รู้หรอกนะว่าเคยเกิดเรื่องอะไรกับเธอมาก่อน ถ้าเจ้าตัวไม่อยากจะพูด ฉันก็ไม่คิดจะซักไซ้หรอก ต่อให้มีแผลใจสักแค่ไหน หรือสิ้นหวังจนอับจนหนทางสักเท่าไหร่ แต่สุดท้ายก็ต้องยัดข้าวเข้าปากอยู่ดี สิ่งที่ฉันทำได้ คงมีเพียงแค่ให้ยายนี่นอนเยอะๆ กับเอาของอร่อยๆให้กินจนพุงกางเท่านั้นแหละนะ อร่อยไหมอโทริเอะ
อุ๊บอือ
ข้าวติดคอซะงั้น
อุ๊บอือ
นี่เป็นอะไรไหมเนี่ย โอเคโอเค ชุดนี้น่าจะเข้านะ อร่อยใช่ไหมล่ะซุปเนี่ย
อือ
เสร็จแล้ววู้ฮู้ ชนมือหน่อยโทริเอะ ใช้ได้แล้วล่ะโทริเอะ ร้านอาหารนักผจญภัยได้ฤกษ์เปิดร้านแล้ว ในที่สุดก็ถึงวันเปิดร้าน โปรดติดตามตอนต่อไป
ดอกไม้ไฟที่จุดออกไปใต้แสงไฟที่ส่องประกายอยากให้เวลาหยุดแค่ตรงนี้เรื่อยไป ปล่อยให้ใจเราออกลอยไป รวมหัวใจเป็นหนึ่งเดียวกัน ในค่ำคืนนี้ฉันอยากอยู่กับเธอ